สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ FC ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็มาพบเจอกันอีกแล้วนะคะ กับกิตติมาสาวบ้านดอนนะจ๊ะ พาเลาะท่งอีกแล้วจ้ะมื้อนี้ เลาะท่งเลาะสวนจ้ะ ควายกำลังกินหญ้า มันๆ ตากแดด ทรัพย์สมบัติที่มีค่าที่สุดในชีวิตเราคือ สุขภาพที่สมบูรณ์ มื้อนี้นะแดด แดด แดด มันจะร้อนอบอ้าว ร้อนตับแตก ร้อนอบอ้าว เอ้า นกมาอีกแล้ว นกกับควายไปนำกันอีกแล้ว หากินแมงไม้ว่าควายเตะหญ้า ควายมันเตะหญ้ากะ ทางนี้ก็ได้กินแมงไม้นำเลย ก็เดินตามกันต่อยๆ ท้องฟ้า มีเมฆเป็นบางส่วน มีแดดเป็นส่วนมาก ส่วนฝนนะไปแล้ว แต่จะมีอากาศเย็นๆ ในตอนเย็นและตอนกลางคืน ส่วนตอนกลางวันอากาศก็จะร้อนอบอ้าว ก็จะประมาณนี้นะคะ อุณหภูมิที่ดอนทอยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ควายเพิ่นกับเพิ่นปล่อยสาย ปล่อยสวย เพราะว่าเอากินหญ้า กินหญ้าในคอก เกี่ยวหญ้ามาให้กิน มีในท้องละ ทีนี้ก็ปล่อยออกมาเล็มหญ้าที่สวน ให้มันออกกำลังขา ออกกำลังย่างเนาะ ย่างแต่เฮือนจนฮอดสวน แต่สวนฮอดเฮือน ลงลุยน้ำ ลงลุยน้ำหนองทอย ขามากะลุย ขากลับเมือกะลุย นกก็ไปนำ มีข่าวเนาะ ซื้อควายมา ซื้อควายมาเนาะ ควายได้ลูก ควายไล่ขวิดเจ้าของตาย เจ้าของใหม่ ควายเจ้าของใหม่แปลกหน้า ควายมันเขาแหลมได้เนาะ มันซิดนี่ว่า ผู้หนึ่งหั่น ไอ้คิตตี้ตาย แกล้งตายเขาละ มันเหยียบหลังเลย มันเหยียบหลัง วันนี้เขาถามเราว่า เจ็บบ่ เราว่า จักเจ็บบ่เจ็บแล้วเราว่า รอดตายก็ดีแล้วว่า ควายเนาะ มันเหยียบเนาะ เขามันซิดนี่ โว้โถ อย่านะ อย่าไปเล่นกับมันเลย มีผู้หนึ่งคือกัน เพิ่นซื้องัวมา ซื้องัวมาเลี้ยงนะ งัวใหญ่แหละ อันนี้ก็คือกันละ เจ้าของใหม่คือกัน กำลังเอามัดเชือกผูกให้มันกินหญ้านะ มันมาทางหลังมัน ซนแล้วก็ล้มคิดตะบึกไปเลย อยู่ในเข้าโรงพยาบาล มันอาจสิคือฮอดเจ้าของเก่ามันไงเนาะ เจ้าของใหม่นี่ก็ควรระวังเลยค่ะ ทั้งงัวทั้งควาย อันนี้เขาเจ้าเว้ามา ว่างัวซนจนได้เข้าโรงพยาบาล แต่ข่าวมื้อนี้หั่น ควายไล่ควิดจนตายบ่ได้เนี่ย เชื่อใจไม่ได้เด้ อาจจะห่วงลูก ควายได้ลูกใหม่ว่าซั่น มันน่ะคือสิอันแท้ มันคือสิหวงคักแท้ จนซนฮอดเจ้าของ เจ้าของใหม่เนาะ ผู้หนึ่งพาควายไล่บัดนี้ อยู่ในยูทูบเนาะ เขาเจ้าลง เอาผักบุ้งไปให้ควายน้อยนี่ ควายใหญ่ไล่ บัดนี้ไปนำหมู่มาอีก <laughs> มาหุมเลยซะ เอ้า มันมีหมู่มันได้ติ มันมีเพื่อนฝูง มันชวนกันได้เนาะ เอ้า มันคือสิฮู้จักดีปานคนแท้ ไปติ ไปลุมคนนั้นสิว่า แต่ก่อนมีแต่หมาลุมติ อันนี้ควายลุมได้บัดนี้ มันมีเพื่อนพ้องได้ มันก็ดี มันมีหมู่ได้ กินเบิดมื้อ กินเบิดเว็น กินจนเต็มท้องหมดแล้วติ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย โอ้ มาละ นกมาละ นกมากินตั๊กแตน มันฮ้อนซื่อๆ ค่ะ ดอก คันมันอย่าตก ถ้าตกแล้วคนกำลังเกี่ยวข้าว ตากฝนอีกแล้ว ได้เกี่ยวข้าวก็ตากฝน เป็นห่วงอันสงสารกันแต่คนที่น้ำท่วมแล้ว ท่วมพืช ท่วมไร่ ท่วมนา ท่วมเฮือน พืชไร่นานี่บ่ปานใด บ่ฮาวท่วมเฮือน ท่วมเฮือนนี่ลำบากขนาดไหน ท่วมเฮือน ซ้ำท่วมนา ท่วมอันพืชผักนี่บ่เป็นหยัง เขาเจ้าพัดท่วมเฮือน ท่วมซาน ท่วมอยู่ในเฮือนในซานบ่ได้ น้ำท่วม อันนี้คือภัยธรรมชาติ ภัยธรรมชาติที่เกิดขึ้น ฝนตกแฮง ทางเมืองนอกพัดภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว เนี่ย พายุหิมะถล่ม เสียงหยัง ทุกสิ่งทุกอย่างในโลก มันเป็นเรื่องธรรมชาติ เรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้น เดี๋ยวก็กลับมา เล็มไปว่าเพิ่นก็กลับมา โครงการนั้น ตัดไม้เผาถ่าน <laughs> ล้มเลยติ ตัดไม้เผาถ่าน ว่าพื้นเผาถ่านนะ เพิ่นถามหากันนะ หมู่พวกกันนี่แหละ บ่เห็นกันดนนะ เอาหมู่พวกนั้นน่ะไปไสเพิ่นน่ะ มันไปขายถ่านแล้วเพิ่นน่ะ เอ้า มันเฮ็ดถ่านขายบ่เพิ่นน่ะ บ่แล้ว มันไปขายถ่านหมดแล้ว เมืองผีหมดแล้วว่าซั่น ผู้หนึ่งเขาบ่จักเนาะว่า เอ้า หมอนั้นไปไสคือบ่เห็นมัน มันไปไส มันไปขายถ่านเพิ่นน่ะ อันนี้คือขายถ่านในชีวิตจริง ถ้าไปขายถ่านในชีวิตจริงก็คือ ไปเมืองผีแล้ว อันนี้ก็คือตัดไม้ขายถ่านในชีวิตจริง ไปแล้ว แต่ก่อนยังบ่มาเนาะ ยังอยู่อยู่ วันนี้เห็นคนไปแล้วพอดี จ๊ะเอ๋ บินมาแล้ว ไม่ได้ทำอะไรเลยจ้า โอ้ย บินไปละ ตอนนั้นหันยังอยู่ในควายอยู่ ตอนนี้ไปแล้ว มันกำลังอันนั้นเนาะ กำลังมาย่างเบิ่งอัน ว่าสิมาเบิ่งอันเตาถ่าน เตาเผาถ่าน โอ้ น้ำสระขึ้นหลายแท้ ส่วนพ่อปลามันจังอันล่องละลอยไปนะ โอ้ นกเห็นอันบินว่อนเลย นกมาบ่อยู่แล้ว บายบายแล้วซั่น ไปแล้ว โอ้ย เอา ฮ้อนแฮง ฮ้อนแฮง โอ้ย เห็นน้ำบ่ได้ดอกอันนี้ พอดี เห็นน้ำบ่ได้ ฮ้อนหลาย ฮ้อนเกินเนี่ยเนาะ ขนาดคนก็ฮ้อน ควายมันแฮงอัน มันแฮงฮ้อน แฮงฮ้อน โอ้โห ว้า น้ำพันนองน้อยๆ หนึ่ง เอา ตัวนี้ก็พอดีลุยขี้ตม ลุยขี้ตมเต็มหนึ่งพอ โอ้ กินหญ้าเป็นละติ ตัวน้อยนี่กินหญ้าเป็นละบ่ โหน โหน โห โห โอ้ เออ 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 เปลี่ยนกันนอนบัดนี้ เอา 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 เปลี่ยนกันนอน มันฮ้อนหลาย นกไปซ้ำ นกก็ดี ทนบ่ไหว ทนบ่ไหว อันนี้ก็ดี นอนละ ค่อยทนบ่ไหว ค่อยฮ้อน กำลังเบิ่งนกกับควายกินหญ้ามันๆ อยู่ ไปซ้ำ นี่เตา เตาเผาถ่านด้วยท่อ โครงการเผาถ่าน <laughs> โครงการเผาถ่าน เอาท่อสองอันมาลงใส่ ว่าจะเผาถ่าน จ๊ะเอ๋ อย่านะจ๊ะ ไม่ต้องมาหรอกจ้า อย่าบุมาเด้อ อย่าบุมาเด้อ เฮาเป็นเพื่อนกันเด้อ อย่าชนกันก็แล้วกัน เห็นกันทุกวันนะจ๊ะ เห็นกันทุกวันนะจ๊ะ เอา ตัวนั้นขึ้นแล้วตัวนั้นลง เอา ตัวนั้นสิมาได้บัดนี้ ตัวนั้นสิมานอนขี้ตมอีกได้บัดนี้ ฮ้อนเกินเนาะ ฮ้อนจนเหงื่อออก ฮ้อน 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 ฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้ว ตัวน้อยนี่พุ้นน่ะ ฮ้อนแฮง โห โห คนก็ฮ้อนแล้ว ไม่ใช่แต่ฮ้อนแต่ควาย คนก็ฮ้อน อันนี้เอามานอนอีกแล้ว ตัวนี้ก็ดี เปลี่ยนกันนอนเลยเนาะ เปลี่ยนกันนอนเอาน้ำ น้องไอ้น้อยเนาะ เปลี่ยนกันนอนพอดี โอ้ ฮ้อนแฮงติ บ่ได้ใส่เสื้อแดง บ่เป็นหยังดอก บ่ได้ใส่เสื้อแดง แล้วก็มันบ่ดื้อนะ มันบ่แม่นอันควายต่างถิ่น มันเห็นกันคู่มื้ออยู่ ไม่เป็นไรดอก โอ้ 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 เอา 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 ฮ้อนอบอ้าวเกินไปมื้อนี้ โอ้ จนเหงื่อออกเนาะ ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนหลายอีหลีมื้อนี้ เอา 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 ไปแล้ว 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 เอา ไปกินหญ้า กินหญ้า ฮ้อนแล้ว ไปก่อน ไปก่อน ฮ้อน เปลี่ยนกันนอน เฮาเป็นหยัง ตัวหนึ่งขึ้น ตัวหนึ่งลง ตัวหนึ่งขึ้น ตัวหนึ่งลงอยู่ มันฮ้อน ฮ้อนเกินมื้อนี้ อากาศฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ เมื่อวานยังไคเย็นอยู่ เมื่อวานนี้ไปถ่ายอันที่เขาเจ้าอันยกย้ายบ้าน ย้ายกระท่อม ย้ายอันเถียงนาเนาะ อากาศยังลมพัดเย็นเมื่อวานนี้ มื้อนี้ฮ้อนนะมื้อนี้ ท้องฟ้าก็ก้อนเมฆก็หนาอยู่ แต่มันก็ มันร้อน ตะเว็นไกลบ่ ตะเว็นมาไกลโลกบ่ มันคือสิฮ้อนแท้ ถ้าแม่นมันหลายดวงแฮงเตแฮงสิฮ้อนเนาะ อันนี้มันดวงเดียว ถ้าห้าดวงนี่ โอ้ย เผาผลาญโลด มันจะมาไกลโลกพุ้นละ มันจะร้อน ร้อนตับแตก ร้อนอบอ้าว เพราะว่าแต่ละพื้นที่เกิดภัยธรรมชาติเนาะ หลายที่หลายบ่อน เกี่ยวกับพื้นดิน พื้นไร่ พื้นนา เกี่ยวกับบรรยากาศ ท้องฟ้า แผ่นดินไหว ภูเขาไฟระเบิด หิมะถล่ม น้ำแข็งละลาย น้ำท่วม แต่ละประเทศเนี่ยเกิดเหตุการณ์ แต่ละประเทศเกิดเหตุการณ์เบิดเลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยที่มนุษย์ยังไม่ทันตั้งตัว ยังไม่ทันเตรียมตัว มื้อนี้ก็ฮ้อนเกิน พวกเธอจะไปด้วยกันนะนี่
ไป
กลับบ้านเหรอ ด้วยกันเหรอ
ใช่
มันคือไปตรงนั้นนะ ควายนะ ยังไม่กลับมานะ
นี่ไง โอ้ย
ส่วนคลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้ก่อนนะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้จ้า ขอบพระคุณมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดภัยเด้อจ้า ปลอดภัยจากอุบัติเหตุ เดินทางก็ให้ไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัย ขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ก็ให้ปลอดภัย ให้ทุกคนสุขภาพดีแข็งแรงค่ะ เพราะว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ สุขที่ไหนก็ไม่เท่าสุขใจ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ ห่วงใยทุกคนนะคะ ดูแลตัวเองด้วยจ้า คิดเงินได้เงิน คิดทองได้ทอง อย่าเจ็บอย่าจนค่ะ อยู่ดีมีแฮงทุกคนนะคะ ขอบคุณหลายๆ เด้อ สำบายดี บองซู ขอบพระคุณมากนะจ๊ะ สวัสดีจ้า